Passion ของคนวัย 30 ตอนปลาย ในอุดมคติเลยคือถ้าเราสามารถทำงาน ในสายที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ แล้วมันตรงกับ passion ของเราอ่ะ โอ้โห อันนั้นคือเป็นลาภอันประเสริฐที่คุณจะพึงจะได้รับในชีวิตนี้เนาะ และอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ได้สิ่งนั้นไปเนาะ
ก็รู้สึกว่าพอ30ตอนปลายอ่ะมันเหมือนใกล้เวลาที่หมดความสนุก แต่เรายังอยากมีความสุขอยู่ แต่เราก็ยังอยากได้ความมั่นคงแล้ว เพราะว่าก๊อฟรู้สึกว่าพอ40แล้วอะอะไรในชีวิตมันเริ่มชัดเจนมากขึ้น อย่างก๊อฟอะพอใกล้40แล้วก๊อฟรู้สึกว่ากูโสด กูโสดแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะมันจะต้องมีความสุขในปัจจุบันและสีเขียวอนาคต ไปด้วย
ตอนนี้คือ passion ในการใช้ชีวิตคือการทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
เราจะเป็นผู้สูงวัย 60 ยังไงใน ideal เราจะเห็นว่า 60อะยายเราอะนมยานแล้วนะ เราจะไม่เป็นคนแบบนั้น เราจะไม่60แบบนั้น เราจะไม่
แล้วจะดึงเหรอ
เราจะดึง เราจะตึงตลอด เราจะแก่แล้วแบบหูไม่ได้ตึงอย่างเดียว ทุกอย่างต้องเต่งตึงตลอดเนาะ อันนี้คือเราก็เลยมาเป็น passion ในเรื่องของสุขภาพอ่ะเรามีการออกกำลังกายแบบ10นาที15นาทีทุกวันในการเล่นแบบ
นั่นอก
บอลอ่ะแล้วแบบทำให้มันแบบกล้ามเนื้อมันคงตัว